มีเสียงหนึ่งนะครับบอกเอ๊ะเห็น คุณเนวินไปแถวแถวบ้านจันทร์ส่องหล้าจะไปพบอดีตนายกหรือเปล่าแต่รองภูมิธรรมเนี่ยนักข่าวไปถามบอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยไปเจอกันตอนไหน
ครับ คือคุณภูมิธรรมนี่เขาไม่เคยเห็นอะไรเลยนะฮะ <laughs> จริงๆเห็นหลายรอบแล้วนะคือแกปฏิเสธตลอด
ไม่เห็นไม่ทราบก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามาถามใครเป็นคนเขียนข่าวให้ข่าวก็ไปถามคนนั้นสินะฮะ
ครับ นะฮะ
สรุปจริงไหมฮะ
แต่วันนี้เนี่ยคือข่าวสะพัดตั้งแต่เช้าจริงๆแล้วเราเสนอมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ครับ
ครับ ครับ
ว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะมีการพบปะสำคัญคือเดิมเนี่ยเป็นคนโตเมืองกวานนะอันนี้ต้องไปคิดเองว่าเป็นใครนะครับเขาพยายามที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งตอนนี้บานปลายจากเรื่องรัฐธรรมนูญและกฎหมายประชามติ
ฮะ ฮะ
นะฮะคือกฎหมายประชามติเนี่ยจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับพรรคร่วมหรอกครับคือไปไม่ผ่านสวทีนี้สวเนี่ยกลับลำ360องศาครับจากเดิมรับหลักการแล้วตอนนี้ก็มาเปลี่ยนหลักการฮะ
ครับ อยู่ก็ไม่เอาขอเป็น double majority เหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับก็เลยมองว่ามีใครไปกดปุ่มไปสั่งหรือเปล่าสวมันไม่มีใครสั่ง
ไม่มีใครสั่งตามนี้เขาบอกถ้าเกิดจะมีสีมีอยู่สีเดียว
มีอยู่สีเดียวสีน้ำเงินสีเดียว
ครับ
นะฮะตอนนี้เสียงไปถึงเกือบ180 170แล้วนะ
แล้วยังไงฮะทีนี้ถ้าเกิดนายใหญ่กับครูใหญ่
ครับ
แล้วการเมืองไทยยังไงแน่เพราะฝั่งหนึ่งสีแดงก็คุมสภาอยู่
ใช่ครับ
อีกฝั่งหนึ่งถ้าบอกสีน้ำเงินคุมมันก็คือสภาสสกับสวคนละสีกัน
ใช่ครับ แล้วทีนี้การขับเคลื่อนประเทศหรือการบริหารราชการแผ่นดินยุคนี้
ครับ
มันไม่ใช่แค่สภาผู้แทนครับเพราะว่าสวเนี่ยกลายเป็นมีบทบาทเพราะเป็นคนเลือกองค์กรอิสระ
ฮะ โอ้โหทีนี้จะสอยจะเสยอะไรจากองค์กรอิสระ
นี่แหละฮะ ใช่ไหมครับแล้วนักร้องก็รุมอยู่นะฮะทั้งท่านนายกทั้งพรรคเพื่อไทยมันก็เลย
ครับ ครับ
กลายเป็นดุลอำนาจที่มันมาเท่าเทียมกัน ทั้งที่สภาล่างเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คุมอยู่แต่ถ้าสภาบนเป็นอีกพรรคหนึ่งคุมอันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ ครับ ครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงถ้าจะเป็นพวกองค์กรอิสระก็จะมีอะไรนะยุบพรรคก็ได้เพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองก็ได้นะครับอ่ะแล้วยังไงกันพอคุยกันแล้วได้ยังไงบ้างฮะ
นะฮะ ใช่ครับ ครับ ครับ อันเนี้ยเราเสนอไปเมื่อวันศุกร์นะครับว่าพรรคร่วมในคณะหารือกันมีคนพยายามประสานงานแล้วก็จะมีการพูดคุยนอกรอบกับตัวแทนสวนะครับแล้วก็มั่นใจจะหาทางออกร่วมกันได้แต่ปรากฏว่าถึงวันอาทิตย์เนี่ยเราเช็คข่าวแล้วไม่มีการประชุมนี้จริงแต่ว่ามันมีการส่งสัญญาณมาบอกว่าประชุมพรรคร่วมไปก็ไม่จบหรอกไม่ต้องรีบประชุมนะฮะต้องไปประชุมกับตัวใหญ่ดีกว่า
ครับ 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 อ๋อ
ต้องใหญ่เจอใหญ่ครับ
เอาคนที่ประเภทดีลกันคุยกันในภาพใหญ่แล้วรู้เรื่องก่อนดีกว่า
ใช่ ครับ ใช่ครับมันก็เลยเกิดข่าวลือ
อ่ะ นี่
นะฮะและเราก็ ไปตรวจสอบมาแล้วครับ
ครับ
จากคนที่รู้จริงนะฮะแต่ไม่ใช่คนนี้นะ <laughs> แต่ว่ามีคนที่เขามาเล่าให้ฟังเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้
ครับ
ว่ามีการพบกันจริงครับ
บอกว่าฝากกันช่วยดูแลรัฐบาลหน่อยนะครับแล้วเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องประชามติยังไม่คุยเหรอฮะทั้งที่นี่เป็นประเด็นร้อน
เป็นประเด็นร้อนแต่ว่าถ้ารีบคุยไปมันจะเป็นการรีบเปิดหน้าเร็วเกินไปหน่อยอาจจะทำให้อีกฝ่ายปฏิเสธก็ได้
อ๋อเพราะฉะนั้นเอา จุดเริ่มต้นที่ดีก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็บอกว่าคนเมืองกว้านเนี่ยช่วยประสานไปอย่างที่บอกไปโอ้นี่จะหมดเลยนะทั้งพรรคร่วมทั้งสวก็เรียกว่าประสานสิบทิศเหมือนกันนะคนนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆสัปดาห์นี้น่าจะมีการคุยกันนอกรอบน่าจะเป็นวันอังคารคือพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ระหว่างแกนนำพรรคร่วมนะครับเพราะว่าวันพุธเนี่ยกฎหมายประชามติจะย้อนกลับมาที่สภาผู้แทนและสภาผู้แทนก็ยืนยันแล้วว่าจะก็คือจะ
ครับ
เหมือนกับว่าจะไม่สนใจสวนะครับแล้วก็จะยืนทิ้งไว้180วันเลย
ฮะ ก็คือยังจะเสนอกลับไปแบบเดิม
ใช่ครับนะฮะ
นะครับ อาจารย์ยุทธนพรครับ อาจารย์สวถอยไม่มีทางหรอกอำนาจสวไม่ใช่แก้กฎหมายแต่เป็นอำนาจตั้งองค์กรอิสระเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปแก้อำนาจที่เขาอุตส่าห์ได้มาเต็มสภาแบบนี้มันก็จะหายไปด้วย
ใช่ครับ ก็จะเสียดุลคืออาจารย์ธนพรเนี่ยมองว่าการพบปะกันเนี่ยมีอยู่จริง
ครับ ครับ
นะครับและก็จะเกิดขึ้นแน่นอนแต่ไม่มีทางที่ฝ่ายครูใหญ่จะยอมนายใหญ่นี่แกบอกเพราะว่าแกย้ำว่าสวสีอะไรองค์กรอิสระก็สีนั้น
ฮะ อ๋อเพราะอย่างที่บอกไปสวเป็นคนเลือกเข้ามานะครับนะฮะก็
ครับ ใช่ครับฉะนั้นถ้าเผื่อ มีการยอมกันนะครับให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นอกจาก
ครับ
ฝ่ายที่ในรัฐบาลด้วยกันเนี่ยจะเสียดุลนะฮะในการอำนาจการต่อรองแล้วเนี่ยเรื่องนี้ยังใหญ่เกินกว่ารัฐบาลครับคืออาจารย์มองว่าเรื่องกติกาประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
มันไปโยงหลายส่วนมันอาจจะมีผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญหรือนอกรัฐบาลอีกที่มาเกี่ยวข้องไม่อยากให้แก้ครับ
อื่นๆอีกโอ้โห ครับ ก็นี่นะครับถ้ายอมถอยปุ๊บเดี๋ยวเสียดุลเลยเพราะสสก็น้อยกว่าอันนี้มันพอจะคานกันได้แต่ถ้าเกิดสมมติแก้ไปไอ้สิ่งที่เขามีอำนาจมาคานกันได้น้ำหนักสมดุลมันก็จะหายไปด้วยทีนี้ไปดูต่อนะครับถ้าเกิดคุยกันแล้วจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วแต่อาจจะยังไม่มีจุดจบแต่ว่าผมเชื่อว่าการเมืองไทยต้องอะไรนะต้องมีหมูกับไก่ฮะเพราะเดี๋ยวหมูไปไก่ต้องมา
ครับ ครับ อันนี้เนี่ยเราก็เลยไปดูครับว่า จังหวะมันพอดีจริงๆนะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยที่มันมีข่าวว่าไปพบปะกันเนี่ยมันมีกฎหมายฉบับหนึ่งที่ไปผ่านการรับฟังความคิดเห็นตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญมาแล้วนะฮะตอนนี้คือการจะออกกฎหมายเนี่ยต้องไปรับฟังความเห็นก่อน
ครับ ครับ
จะมีทั้งฟังความคิดเห็นทางออนไลน์และไปจัดสัมมนาฮะ
ครับ
ปรากฏเป็นกฎหมายอะไรครับ
Entertainment Complex
พอดีเลยครับ
นะครับว่าจะเป็นยังไงมีที่ไหนจะจัดกี่แห่งให้มีอะไรบ้างเห็นบอกอีกหน่อยพนันกีฬาก็จะได้ด้วยนะฮะ
ครับ ก็มีการพูดถึง 1 พนันกีฬา
ครับ
นะฮะว่าจะมีหรือไม่ 2 คืออย่าไป มีในกรุงเทพเยอะเลยหรืออาจจะไม่ต้องมีเลยขอออกต่างจังหวัด
อ๋อ
เพื่อที่จะกระจายรายได้
ครับ
ทีนี้มันก็ไปดูจังหวัดไหนมีศักยภาพฮะ
เพราะมันไม่ใช่ว่าจังหวัดคนน้อยๆจะได้มันต้องมีถนนหนทางดีปกติมีนักท่องเที่ยวไปบ้าง
ครับ
มีความเจริญอยู่บางส่วนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ มีบางคนพูดถึงจังหวัดเมืองรองบางจังหวัดทางอีสาน
อ๋อ ครับก็อาจจะมี Entertainment Complex ไปตั้งก็ได้
มีสนามกีฬามีสนามแข่งรถอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
อาจจะมีอยู่ไม่กี่จังหวัดนะที่มีศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานพอแบบนี้เนี่ยนะ
ครับ ครับอันนี้จะอยู่ในหัวข้อของการพูดคุยต่อรองกันไปในอนาคตหรือไม่
ครับ
น่าสนใจครับ
ครับก็ไม่แน่ใจนะครับการเมืองไทยอย่างที่บอกไปว่าถ้าต้องเสียอะไรมันก็ควรต้องมีอะไรกลับมากันบ้างนะครับนี่เป็นทั้งหมดของ
ใช่ครับ ครับ
Nation Insight ครับฝากท่านผู้ชมจับตากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
ครับ